เอาใหม่เอาใหม่สวัสดีค่ะกนหมนบอกว่าพร้อมก็สวัสดีค่ะเลยนี้หนูมาเบ่วนีู้ตชื่อะไดนี้ที่วที่ไหนเค่ะขมาเที่วที่ไหนมาที่ภูเขาค่ะอ่าไปค่ะไปดูขึ้นม อางน้อสอืมทไมเไม่มากกาเนน้อืมไหนด่านีภูเขาอะไรนี่ค่ะนีคือภูเขาเลยคะไหนน่ะอันนั้นคือที่ไหนอ่ะตาชีแม่สวยลูก ไหนรีวิวหน่อยที่นี่ที่นี่คืออะไรคะบอกก่อนเลยที่ดูดวงจันทร์ค่ะเดี๋ยวไม่ไม่จะดูตรงนี้อ๋อเป็นป่ายางหมดเลยนะอืมมันคือที่ไหนวะบ้านพักเราอยู่ไหนน่าจะเป็นอาศิลนันเชื่อว่าใช่เหรอน่าจะเป็นโรงเรียนปอนอาสิล์ทานนี้อ๋อนี่ภูเขาอ๋อนี่กระตังเลยตรงนั้น นี่เขาดูดวงจันทร์ครับถ่ายรูปเลย